ถ้าใครฟังเพลง อี ดี เอ็ม บ่อยๆ อาจจะเคยได้ยินนะคะ ดีเจดังๆ อย่าง Armin van Buuren เนี่ย เวลาเปิดเพลง เขาจะพูดถึง VK ควบคู่ไปกับเอ่อ Facebook หรือ YouTube บ่อยเหมือนกัน
ครับผม VK หรือ VKontakte นี่แหละ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กของรัสเซียตัวนี้ที่เขาว่าเป็นเหมือน Facebook ของรัสเซียเนี่ย เออมันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงสำคัญ แล้วมันเหมือนหรือต่างกับที่เราใช้ใช้กันยังไงบ้าง
ครับ เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่แบบว่าจุดเริ่มต้นเลย ฟีเจอร์เด่นๆ มีอะไรบ้าง แล้วก็ประเด็นที่คนชอบพูดถึงคือเรื่องเทียบกับ Facebook เนี่ย จริง ๆ มันเป็นยังไง
อืม แล้วก็เรื่องใหญ่ ๆ อย่างการเปลี่ยนเจ้าของด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญเลย แล้วก็มาดูว่าตอนนี้ทิศทางล่าสุดเป็นยังไง มีแผนจะทำอะไรต่ออย่างที่ได้ยินมาเรื่องเอ่อ Super App Max อะไรแบบนั้น
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากให้เห็นภาพรวมชัดๆ เนาะว่า VK เนี่ยบทบาทเขาเป็นยังไง มีอะไรเฉพาะตัว โดยเฉพาะในรัสเซียกับแถบๆนั้น
ครับผม
งั้นเริ่มเลยนะคะ VK หรือ V Contact ที่แปลว่า in contact หรือติดต่อกันเนี่ย ก่อตั้งปี สองพันหก โดย Pavel Durov กับเพื่อนๆ
ครับ ตอนแรกเหมือนเป็นวงแคบๆ เฉพาะกลุ่มนักศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่คือมันโตเร็วมาก แป๊บเดียวกลายเป็นแพลตฟอร์มใหญ่เลย ผู้ใช้แบบหลายร้อยล้านบัญชีแล้วในรัสเซียคือแบบครองตลาดมาก
อืม เห็นว่าล่าสุดนี่ยอดเข้าชมแซง YouTube ในรัสเซียไปแล้วด้วยซ้ำ
ๆ โหจริงเหรอคะ สุดยอดเลย
ครับ ถ้าดูเผินๆนะครับ ฟังก์ชันหลักๆ มันก็คล้ายๆ Facebook แหละ มี New Feed มีกลุ่ม มีแชท มีปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อะไรพวกนี้
อืมอืมดูคุ้นเคย
แต่ VK เขาก็มีจุดเด่นของตัวเองนะ อย่างเรื่องสตรีมมิ่งเพลงนี่คือแข็งแกร่งมาก แล้วก็การแชร์ไฟล์นี่ทำได้หลากหลาย เหมือน WhatsApp เลย แล้วก็มีเอ่อฟีเจอร์หาคู่ที่เหมือนจะ work กว่าของ Facebook ด้วยซ้ำในช่วงแรก ๆ นะครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ แต่ไอความคล้ายนี่แหละที่ทำให้คนสงสัยเรื่องลอก Facebook หรือเปล่า
ใช่ครับ ประเด็นนี้คลาสสิกเลย ครับ มีคนวิเคราะห์เหมือนกันว่า ดีไซน์ที่มันดูclean clean แบบนั้นอ่ะมันก็เป็นสไตล์เว็บโซเชียลยุคนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เทคโนโลยีหลังบ้านจริง ๆ เขาก็พัฒนาเอง
อืมอืม
คือผู้บริหาร VK เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่า เออ ก็ดูแนวทางจากเจ้าอื่นมาบ้าง แต่ Facebook เองก็ไม่เคยฟ้องจริงจังนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ อาจจะมองได้ว่า VK มันก็คล้ายแหละ แต่เขาปรับให้เข้ากับบริบทวัฒนธรรมของรัสเซียจนมีทางของตัวเองไปแล้ว
เคยเห็นมีที่หนึ่งเขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจดีค่ะ ว่า Facebook เหมือนเป็นตลาดเสรี เปิดกว้างเรื่องไวรัส แต่ VK ตอนแรก ๆ จะดูเอ่อควบคุมหน่อย เหมือนรัฐ มีการจำกัดเครื่องมือ มีการตรวจเนื้อหา
ครับ ซึ่งภาพนี้มันยิ่งชัดขึ้นไปอีกพอเราไปดูเรื่องการเปลี่ยนเจ้าของนี่แหละครับ
ใช่เลย ประเด็นนี้สำคัญมาก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่จริง ๆ นะคะ ต้นปี สองพันสิบสี่ พาเวล ดูรอฟ คนก่อตั้งเนี่ย โดนบีบให้ออก ต้องขายหุ้นที่เหลือ
อืม เหมือนมีปัญหากับทางการเรื่องข้อมูลผู้ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องปฏิเสธให้ข้อมูลผู้ประท้วงในยูเครน แล้วคนที่มาซื้อหุ้นต่อก็เป็นกลุ่มทุนที่ เออเขาว่ากันว่าใกล้ชิดรัฐบาลรัสเซีย
ครับ นั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้ mail dot ru Group หรือ เอ็ม อาร์ จี เข้ามามีบทบาทเต็มตัว
อ๋อ เอ็ม อาร์ จี นี่เอง
ใช่ครับ เอ็ม อาร์ จี เขาก็ค่อยๆ เก็บหุ้นจนซื้อส่วนของดูรอฟไปหมด กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ และสุดท้ายธันวา สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทที่รัฐถือหุ้นโดยตรง ก็เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นหลักเลย
โห
ครับ ซี อี โอ คนเดิมก็ลาออกไป แล้วก็ได้วลาดิเมียร์ คิริเอนโก ลูกชายเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเครมลิน มาเป็น ซี อี โอ แทน ก็คือชัดเจนว่ารัฐเข้ามาคุมเต็มที่
แล้วพอรัฐเข้ามาคุมเต็มตัวแบบนี้ สถานการณ์ปัจจุบันของ วี เค เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีทั้งเรื่องท้าทายแล้วก็ทิศทางใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ ด้านหนึ่งคือ วี เค ตอนนี้เจอปัญหาการเงินขาดทุนหนักเลย ปี สองพันยี่สิบสี่หนี้ก็เยอะ
เอ้าแล้วคะ
ครับ แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็กำลังมีโปรเจกต์ยักษ์ คือสร้างซูเปอร์แอปชื่อ Max ที่ทำตามโมเดล WeChat ของจีนเลย การรัฐเข้าไปด้วย แต่เขาจะแยกจาก วี เค เดิมนะ
ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยนะคะ ทั้งๆที่ก็มีแรงกดดันเรื่องโดนแบนในบางประเทศ หรือโดนถอดจาก App Store อะไรพวกนี้ด้วย
ครับ แรงกดดันจากข้างนอกก็มี แต่ในรัสเซียเองบทบาทเขานี่กลับยิ่งฝังรากลึกไปอีกนะ ถึงขั้นทำระบบงานอัตโนมัติให้ข้าราชการบนแพลตฟอร์ม วี เค เลย
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
งั้นสรุปได้ว่า วี เค นี่ก็คือยักษ์ใหญ่ดิจิทัลในภูมิภาคเขาจริง ๆ นะคะ เริ่มมาคล้ายๆ Facebook แต่ก็มีทางของตัวเอง แล้วก็ผ่านการเปลี่ยนเจ้าของครั้งใหญ่ จนตอนนี้ก็อยู่ใต้อิทธิพลรัฐชัดเจน มีทั้งปัญหาการเงิน แรงกดดัน แต่ก็พยายามไปต่อด้วยโมเดลซูเปอร์แอป
ครับ แล้วประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือการที่แพลตฟอร์มอย่าง วี เค เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันคนทั่วไปแล้ว แต่มันถูกเอาไปรวมกับระบบงานของรัฐ แล้วก็กำลังจะกลายเป็นซูเปอร์แอปภายใต้เจ้าของที่โยงกับรัฐแบบนี้
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ มันกำลังทำให้เส้นแบ่งระหว่างแพลตฟอร์ม กับรัฐ แล้วก็ชีวิตคนในบางที่ของโลกเนี่ยมัน เออมันเริ่มจะแยกกันไม่ออกมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า แล้วอนาคตของระบบนิเวศดิจิตอลแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไป